ตรวจผลหวยลาวประจำงวดวันที่28กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อจะได้ไม่พลาดผลหวยด้วยนะครับ สนใจติดต่อโฆษณาและพูดคุยกันได้นะครับพี่น้องครับทาง ID Line และก็ Facebook ของรวมสาระ Channel นะครับพี่น้องครับอย่าลืมแอดกันไปทักทายกันนะครับผม ผลหวยลาวประจำงวดวันที่28กันยายน เลข4ตัวออก3253 3253เลข3ตัวออก253 253เลข2ตัวบนออก53 53เลข2ตัวล่างออก32 32ฟังอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ ประกาศผลหวยลาวประจำงวดวันที่28กันยายนเลข4ตัวออก3253 3253เลข3ตัวออก253 253เลข2ตัวบนออก53 53เลข2ตัวล่างออก32 32ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ